แพทริเซียเล่าสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนของโน้ตวิเศษหลังเข้าเป็นสะใภ้ เริ่มต้นชีวิตคู่ไปได้ อย่างสวยงามมาโดยตลอดระหว่างนางเอกชื่อดังแพทริเซีย กู๊ดและสามีนักธุรกิจหมื่นล้านโน้ตวิเศษ แต่ทั้งคู่แต่งงานและมีทายาทด้วยกันหนึ่งคน เราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวน่ารัก ไฮโซโน้ตมักทำคลิปน่ารักของลูกและภรรยา อวดให้ลูกรู้ว่าครอบครัวน่ารักมาก จนหลายคนชื่นชม ล่าสุดสาวแพทริเซียได้ออกปากชมสามีออกสื่อที่ทำทุกอย่างเพื่อลูกจริงๆ โดยบอกว่านางแฮปปี้มากเลยนะที่มีลูกค้าติดต่อไปทำ ติ๊กต็อกและไม่คิดว่าจะมีคนสนใจจ้างรีวิวและ รับบอกนี่แหละค่าเทอมลูก เขาก็พยายามจะทำเขาสู้มากเขาเปลี่ยนไปเยอะค่ะ หนูบอกเลยเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ไม่เคยเห็นภาพทำขนาดนี้มาก่อน ก็เป็นนักธุรกิจเหมือนเดิม แต่มีช่องทางให้เห็นมากขึ้นเพื่อลูกจริงๆ เพื่อเมียไม่รู้แต่ว่าเพื่อลูกแน่ๆเลยค่ะ เขาจะมีบัญชีไว้ให้ลูก ถ้ามีงานรีวิวเขาจะไว้ให้ลูก เขาตั้งใจทำมากเลยนะ ตั้งใจถ่าย ตั้งใจตัดต่อ